เดี๋ยววันนี้ตอนนี้อยู่ที่เพนียดช้าง ก็เดี๋ยวเราพาไปดูช้างกันดีกว่า
โอ้ช้างผมยาว
เขาบอกว่าช้างอาบน้ำอยู่ไม่ไกล
ช้างผมยาว
<laughs>
แต่เขาอยู่เขาอยู่อยู่เนี่ยอยู่นี่
ใช่ โอ้ดู baby baby ช้างจะเห็น baby ช้างไหม เธอถืออะไรมาโชว์ให้หมามาดูหน่อยได้ไหมจ๊ะ ช้างอ๋อ โอ้ ช้างอยู่ไหนนะ โอ้บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติ ช้างเชอเอาช้างโยนลงไปในนี้ลูก ช้างอาบน้ำ
ไม่ไกลเพราะมันขี่จักรยานหรือเปล่า
<laughs> อย่าบ่น <laughs> ทายสิทายสิจะอยู่ไหนนะเนี่ยแหละทางลง ใช่ไหมเชอ ไหนอ่ะ
ช้าง ช้างไหมล่ะ
โอ้ยนี่ช้างมาแล้ว โอ้
ช้างสาวเหรอ ช้างที่รออยู่เดี๋ยวมันจะ จังระวังวงแตก
โอ้มาอีกหลายตัวเลยเชอ
โอ้โห
อ๋อ ดูช้าง มีคนดูช้าง ดูช้าง ดูช้าง ช้างอาบน้ำ ช้างอาบน้ำ
ใครอ่ะ หลอด
เจ๊ไปอาบน้ำไหมล่ะ
ไอ้เหนียวง่ายเข้าเดี๋ยวนี้ ไอ้เหนียวยองแกงให้กูดิ แกงนู้นน่ะไม่ใช่ไอ้ตรงเปียกๆอ่ะ เดี๋ยวนะ ทนนิดนึง ไอ้เหี้ย
ว้า เล่นน้ำไหมคะ เล่นน้ำไหมคะ
ถ่ายรูปกับน้องช้างได้นะครับ
เปียกแน่ๆ
อยู่ในมือนะนี่
ช้างช้างกิ้ง
ช้างมันกลัวมันกลัวจริงจัง งงมาก
อาโกอาโก ช้างกิ้งช้างกิ้ง ต้องทรงตัวดีมากเลยนะ ไม่งั้นคือก็คือตกน้ำ โอ้ยโอ้ยช้างมา ว้าว
โอเค
เชอมีอะไรเชอมีอะไรเชอมีช้าง
พ่อเราเสียวข้างหลังอยู่
ว้าวว้าว เชอมีอะไรคะ
ต้องทิ้งช่าง
จริงจังไปแล้ว ลงน้ำไปแล้วควาน
ดูยังไง
ไม่เอาช่างมา
มาเล่นแบบสนุกสนานกัน
มันมาทีหลังไงช่างมันไม่ทันคนอื่น
เบบี เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมช้างมาช้างมาข้างหลังเชอ
ช้างช้างไหนลูก
อู้อ้าวช้างไปแล้ว <laughs> ไหนช้าง
ช่าง
ช่างเจอช่างเนี่ย
ตื่นมาก็น้ำ
ช้าง น้ำ
มา
ช่าง
มาโคราชหมดแล้วเหรอลูก
น้ำหิวน้ำไหม หิวน้ำไหม หิวน้ำไหม
ไหนเชอมีอะไรอยู่ในมือจ๊ะ ตัวอะไรจ๊ะ
ช้าง
ช้าง เชอมีความสุขไหม
ช้าง วันนี้ไม่กลัวเหมือนวันนั้นครับ
ใช
มันมั่นใกล้ไปมันโดนตัวเชอด้วยหรอมั้ง
กางเกงก็เปียกอ่ะ
เออ
ช้าง ดีจังเลยจ้ะ
เอ้า ลงได้ไงจะอาบน้ำเหรอ พี่พาช่างไปอาบน้ำ
อ๋ออันนี้จะไปอาบน้ำเหรอคะตัวนี้ก็ต้องอาบน้ำเหรอคะ ช้างโอ้โห
อยู่ดีๆนะ
ช้าง
ช้าง
ช้างช้างช้างข้างหลังก็มีอีกสองตัวนะ
อืมเบบี
เนี่ยเขาล่ามอยู่
เออเมื่อกี้ยังคุยกับพ่ออยู่ว่า
เบบี โอ้ยเบบีกินข้าวโพดเชอจะกินข้าวโพดไหม
อ๋อมันเป็นแม่ลูกอ่อน
โอ้
อ๋อนี่นมยังไอ้นี่อยู่เลยอะ
มีนมด้วยเหรอ
ตัวเมีย
อันไหนนมโอ้ยดูลูกลูกช้างโผล่หัวออกมา
ออกมาอันตรายเลย
ก็ตัว
อ่ะระวังรถเอ้ยระวังไม่ใช่ระวังช้าง
เดินบอกคนอื่นอันตรายตัว หลังแอน
ดูควานซะก่อนควานไม่ได้สนใจอะไรนั้นอ่ะ
ไอ้ที่น่ากลัวกว่า
เออ น่ากลัวกว่าช่างก็คือที่อยู่ข้างบนช่างอะนะ
เจอเจอ
จะเอาช้างไปไหน
เธอจะไปไหน ไม่เคยโดนอะไรเลย
เอาช้าง โอ้ บีบแตงโมเหรอจ๊ะ ช้างบีบแตงโม เป็นไงบ้าง ช้างกินแตงโม ช้างกินแตงโม เชอริน ช้างมาแล้ว ช้างมาแล้ว <laughs> ช้างมาแล้ว ใช่จ้าช้างช้าง
ไปเดินมาทางนี้มา
ไป
ทางนี้มาป๊าป๊าอุ้มดีกว่าอุ้มอุ้มดีกว่า
เฮ้ยเธอพี่เขายังอุ้มเลย
อยู่ทางนี้แล้ว
ตัวใหญ่มากเลย ผมมีลูกไปไม่ได้ไปไม่ได้ ไปไปรถไปถ้างั้นน่ะถ้าน้องจะ ไม่กลัวอะไรเลย
อืม
ไปดูไหมไปทางนู้นไป
เต็มเลยเนี่ยของน้องๆเขาไม่กลัวเลยลูก
<laughs> อ่า ค่ะ
ช้างหายใจออก
<laughs> น่ารักเนาะ <laughs> และนี่ก็คืออีกหนึ่งวันที่อยู่อยุธยาค่ะ อยู่ที่เพนียดคล้องช้าง เย้